โอ้ เขียนแท้ละอาจารย์ โอ้ยเขียนเป็นเขียน โอ้ เขียนแท้อาจารย์ โอ้ โอ้ รุ่นนี้บุยกหางเลยเกาะขึ้นเลยวะ มาคักแท้ มาดูสเต็ปการไถหางบุกเบิกหน่อย หลังจากที่เขาได้เห็นดันมาหลาย คลิปแล้วมาเมืองการไถบ้างครับบ้านนี้ สุดฐาน สุดฐานสุดฐาน โอ้ลมเด้อจ่าเลย หางสี่หางสี่ โอ้ เขียนแท้ละอาจารย์ โอ้ยเขียนเป็นเขียน ต่อแม่ขึ้นเบิดเลยต่อฝังดินต้นไม้ เออ เหลียวมึงไงทั้งนาต้นไม้ได้น่ะ อุ้ยเสียงไหม เสียงลั่นสนั่นทุ่งเลย เห็นไหมครับมันคล่อง ไอ้ง่าครับ โอ้เป็นตะลมเถอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดักข้างหน้าเอา มาฟังเสียงลั่นๆข้างหน้าหน่อย อืมล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ เยี่ยมแท้อาจารย์ เสียงรถเพิ่นไหม คักไม่แน่ครับ ฮะ เสียงลั่นดีครับ สียางท่านเพิ่นบ่ล่ะครับ ขนาดแล่นเร็วบ่ได้เด้นี่ โอ้ โอ้ รุ่นนี้บุยกหางเลยเกาะขึ้นเลยวะ มาคักแท้ โอ้แน่นอนของเราเลย อาจารย์ โอ้เล่นต่อฝังดินออกเลยวะ <laughs> เออ สุดผ่านเลยวะ <laughs> สุดผ่านเลยวะ เออ โอ้สุดผ่านเลย เอามาจะใช้อีกขั้นหนึ่ง จะต่ำขวดหน้าไปเด้อ โอ้ เมียนมันแม่ ฮะเดี๋ยวไปเอาขวดน้ำออกให้รถไถก่อนครับ โอ้รถอาจารย์ต้อมแม่ไถมาไถคักไถเนี่ย ฮะ เนี่ยนอนน้องเพิ่นนี่ดีครับ ฮะคันนี้มาจะใช้อีกดิ อ่าอันนี้เคลียร์ขางแดนนะครับ เคลียร์ขางแดนแล้วก็สิ ไถน้ำกันกับบ่จัก ฮะ โอ้สุดยอดสุดยอดรถจ่าต้อมแม่ขนาดปลาหกหกไหมครับ หากไม่หลายต่อฝังดินหลายยังไถได้ขนาดนี้เนาะ ถือว่า โอเคเลย หางตัวนี้เข่าดีก็ ก็หางตัวนี้นะครับ ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่า มันเป็นน้ำรถหรือมันเป็นน้ำผานนั่นดิ เขาอย่าว่ามันขั้นนั้นเข่าดีกว่า ขั้นเวียดม่วง อ่ะโอเคครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ